โอ้ยเฮ้ย
แท็กครับ contact อย่าโผล่ไปมันชี้ปืนมาทางนี้อยู่
ทางไหนเอ่ย
ตรง
ตามถนนเก็บหมดละ
ตรงฮอตกนะครับ
โอ้สเปซหนาด้วย
ปาระเบิดเข้าไปดีกว่า
มาเหรอ
โอ้ตรงถนนวิ่งมาเรื่อยๆเลยอะ
พี่เข้าไปทางข้างบ้านทางข้างหน้าก่อนดีกว่าหน้าทางซ้ายมายิงอย่างเงี้ยเป้านิ่งชัด
เฝ้าคนหนึ่งให้ฮอกอายเฝ้า พี่แมงกับออนเข้าประตูเนี่ยประตูกระจกเนี่ยเข้าเลย
รู้สึกจะมีสองตัว
ๆนี่ไง
โอเคพี่คนพี่ชนเฝ้าไว้นะ
โอ้โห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 พี่พี่ข้างบนข้างบนสองตัว
โอเคครับเข้ามาแล้ว <laughs>
โอ้โหโอ้โห
โดนป้อนเก็บหมดละ
พี่ เจอโน้ตบุ๊ก
เก็บ
pick up laptop
ตรงฮอเหมือนจะมีศัตรูนะระวังด้วยตรงฮอตก
อ่ะ
โอ้ตายแล้วพี่แมงมีอีกตัวหนึ่งนอนอีกทางนึง อ้าว
โอเคครับ
ไม่มีใครอยู่กับเราเลย
ตายแล้วสองครับ
อ๋อมี อ๋อมีคนโผล่ทางนู้นด้วยอ้าวพี่แมงลอยได้
ทำอะไรเร็วๆหน่อยนะกำลังวิ่งตามถนนมาเพียบเลย
โอเคครับฮอตกผมว่าเคลียร์แล้ว
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุมตรง กำริมกำแพงฮะ
พี่อยู่กับพ่อตอนเนี้ย ตรงถนนมาอีกฮอตัวหนึ่ง ดาว
ดาวดาว เฮ้ยพี่เบลอ้อมขวามือเราอ้อมขวามือเรา
เราเข้าบ้านนี้ป่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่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 เจอละ
จัดได้ป่ะ มองไม่เห็นอีกเหรอ
เฮ้ย
นี่โอ้โหแล้วเนี่ย
<laughs> มองไม่เห็นกูอีกเหรอเนี่ย
ยิงบันไดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
จะสวัสดีกันอยู่แล้วเมื่อกี้
เก็บหลอดไฟนะ
ไม่มีเสียงทางขวา
เห็นเห็นศัตรูแล้วเห็นศัตรูแล้ว
นี่ไง
ดาว
ดาว
หน้าไม่เห็นใครแล้วนะ
ตามถนนตามถนนกระจายออกเฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ยวิ่งมาแล้ว หนีไปแล้วยิงไม่ทันเข้า cover ก่อน
วิ่งไปทางไหนเอ่ย
เราต้องไปเช็คจุดนี้ก่อนนะ
จุดไหน
ที่ผม mark ไว้เนี่ยเช็ค
ทุกจุดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่หรอกเนี่ยเนี่ย
เห็น
ตรงนั้นตรงนั้นเจอรถอยู่
เขียนว่าเช็คเฉยๆอะ
รถคันหนึ่ง
อ้าวเฮียมันเข้ามา channel เนี่ย มันเลยจะวิ่งไปตรงนั้นอะเนี่ยเห็นยัง
ตรงโกดังโผล่มาตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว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 
ดาว
ดาวดาว
มุ่งหน้าไปทางเช็คครับทุกคน แล้วค่อยออกไปอีแว็ก ไปไป
อืมสว่างมาก
อืม ลอย ทำไมตรงนี้มันลอยได้
เฮ้ย รถใครเนี่ย
แล้วของมัน แซดเชลหน่อย
มาแล้วมาแล้ว อ๋อมันมาลอยได้วะ
ขึ้นบ้านข้างหลังรถดีไหมพอ
แปะให้แปะตรงไหนหน้ารถหลังรถข้างรถ
อยากขึ้น tower สูงนั่นยัง
ข้าง
ขึ้นได้ปะนะ
ข้างข้างรถ
ขึ้นได้เช็ค เช็คด้วยนะ
แต่ตรงนี้มีรถพี่
แปะระเบิดแล้วนะ
ครับ พี่เอามากี่ลูกอะ
สองลูก
ดับไฟไหมพี่
ดับดับ
เข้า cover เรียบร้อยบอก
มีรถอีกแล้ว
เอ่อ
เราต้องขับรถไปจอดใกล้ๆกับไอ้ที่พี่โซนกำลังจะระเบิดดีไหมล่ะ
ตรงนี้ก็มีรถ
ตาม นะ
มี explosive charge อีกสองลูก เคมอสองลูก
เอาไงพอ
เขาไม่อยู่พี่เอ็กโพสิฟ
ขับรถไปใกล้ๆรถถังไหม
งั้น
ตรงนี้ก็มีรถ
เออเอา
ฮะ
เอาไปจอดเลยเอาไปจอดเลย
โอเค ใครเห็นรถบรรทุกขับไปจอดข้างๆรถถังเลย
เห็นว่ารถบรรทุกมันกำลัง ทำอะไรก็ไม่รู้
คันไหนครับ
อ๋อ
ขับไปหมดแล้วใช่ไหม
เหลืออีก
ประมาณหาก็ได้
หมดยังรถบรรทุก
เอ๊ะเหลืออีกคันหนึ่งอ๋อเป็นซาก
อันนี้เป็นซากเฉย น่าจะหมดแล้วเนาะ
อ่าเอาเอายังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่หลบก่อน
ยัง หลบ ระเบิดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่
อ่า
เออ tower ขึ้นไม่ได้ นี่
โอเค หลบแล้ว เหลือใครอีก
พร้อม พร้อมสามสี่กด
อ๋อ
นี่ตูดใครวะอ๋อตูด squad leader
กดกดแล้วใช่ไหมพี่
ยังยัง
กดแล้วนะ ไปยังพร้อม
พร้อมครับ
เป็นไงอะ
กำลังระเบิดครับ
โอ้โห
แสงมันสวยจริงๆเลย
เป็นไง อื้อหือหมดยัง คันเดียวเองเหรอ เหมือนระเบิดคันเดียวเองอะ
เฮ้ยพี่ ในแผนที่มีศัตรูกำลังขี่รถมุ่งหน้าเข้ามา
อ่า ทาง
ทางเราเนี่ย ตรง อี แว็ก มีศัตรูเสริมเข้ามานะครับ ประมาณสองสควอต
ไม่เห็นจุด อี แวก อะตอนนี้
เออยังไม่มีเห็นจุดอีแบ็กเลย
โอเค จุดนี้ครับ
โอเค
อ๋อ โอเค อ๋อมาถนนไอ้นั่นเหรอสีส้ม
สีเหลืองสีส้มมาสีส้ม
อ่ะ
เราต้องขยับไปทางนั้นเหรอ
นี่ ใช่ต้องขยับไปนู่น
อืมเห็นศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็เสียงรถ
เสียงรถนะ
รถมาจากทางไหนเฮ้ยรถมาแล้วรถมาแล้ว
มาแล้ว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  ยิงยิงยิงกันเนอร์เปล่านะ
tactical
เก็บได้
ชัวร์
ดาวสองตัวครบ
โอเค
เอาเอา
มีมีหนึ่งสควอตมาครับมาอีกเหมือนจะเป็นรถอีกคันหนึ่งรถอีกคันหนึ่ง
อีก
อยู่ตรงไหนวะ รถไม่เจอ
ใกล้กันเลยพี่ใกล้กันเลยใกล้กันเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดาว คน
gunner down เหลือคนขับ
กันเนอร์ดาวเหลือคนขับ
คนขับ down
อ้ายจะเช้าแล้ว
ยัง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 มีคอนแทคสิบสองนาฬิกาอีกตัวหนึ่ง
ตีห้าแล้วเหลืออีกครึ่งชั่วโมง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
รับทราบรับทราบ
ดาว
ดาวดาว
ลากมาก่อน
เฮ้ยเหลืออีกคนนึง
โอ้โหลากไปด้วยยิงไปด้วยเทพไปแล้วเนี่ย
โอ้เทพอ่ะ
ดาวดาวดาว
ดาว
แม่ง
แม
ยอดอ่ะ
่
โอ้โห
เฮ้ยขวามือตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ กระจายออกกระจายออกถนนนี้กระจายออกถนนนี้ขวากับซ้ายมือขวากับซ้ายมือคานตามถนน กระจายออกกำลังเรียกฮออีแวกอยู่
โหมันเก่งเนี่ยเห็นเป็นเห็นปองว่ามันขยับแหละ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าสองตัว
ดาวหนึ่ง เราดูในซอยนี้แหละ
โอ้โหโอ้ใครโหดขนาดวะ
ตอนทางซ้ายเนี่ย เราดูทางซ้ายเนี่ยแหละ
ได้ยินเสียงจากทางซ้าย
รีโหลด
รับทราบ
ซ้ายนิ่งนะ ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย
เราต้องรีบแล้วนะ squad leader ปวดขี้แล้ว
โอเครีบรีบรีบเร็วรีบเร็ว
ไปทางซ้าย
เอา
รีบบินกลับฐาน
เอา
เอาเมาส์อุดไว้ก่อน
เอาสควอตมาส่งฐานเร็ว
เอา เลย
contact ครับขวาขวาขวา
เร็วเฮ้ย contact ข้างหน้า
เฮ้ย อื้อหือขอบคุณมาก
โอ้ระเบิด
โอ้โหระเบิด ซ้ายซ้ายซ้ายใกล้เข้ามาแล้วได้ยินเสียงชัดเจนมาก
มันอยู่ตรงสังกะสีอะปอน
นะ
บ้าน
ครับเห็นแล้ว
เจ
สังกะสีอะ
มันเดินมันเดินไปแล้วยังไม่เห็น
อือฮะ
reload
มันอยู่ในกำแพงอ่ะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงสังกะสีเลย ระวังด้วย
leader เอาขี้ออกมาเร็ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยววางกับระเบิดตรงนี้ได้ไหม
โยนใส่แม่งเลย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยววาง claymore ไว้ได้ไหม
ไปวางหลังพุ่มไม้นู่นดีกว่าพี่
โอ้ยไปไม่ได้ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้กลัว
จะทำอะไรบ้านเหรอ จะจะทำอะไรตอนนี้
แหม หาที่สูง เข้าไปอีแวคให้ได้เนี่ย
บ้านหลังนี้น่าจะเข้าได้ไม่ใช่เนี่ย
ตี
ข้างหน้าเนี่ย
ตีห้า ตีห้าตรงฮอมานะ
เข้าไปเคลียร์บ้านข้างหน้านี้ไหม ในซอยนี้เนี่ย ทางซ้ายพอเนี่ย เข้าไปเลย
เออ ได้ได้
รอตอนนี้ รอตรงนี้มันจะวิ่งวิ่งมาเรื่อยๆ
Contact ครับ contact ดาวแล้ว
ได้ได้เคลียร์เคลียร์
เข้าไปเลย ไม่เห็นศัตรู โอเค ขยับเข้าไปทีละคน
ผม เปลี่ยนตอนก่อนแป๊บนึง
อืม แต่เสียงมันยิงเข้ามาในบ้านนี่ชัดเจนมากเลยนะ
ตรงสังกะสีมันยิงมา โอเค
ดาวแล้วครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งนะพี่แมงระวังด้วย
ครับผมแอบอยู่
ผมวิ่งไปก่อน
นอกนอกบ้านนี้อ่ะมีคนหนึ่ง เดี๋ยวดูหลังบ้านดีกว่า
พี่ต้นบังบันได
โอ้บังบันไดจ้าจ้าจ้าไปไปไป
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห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 
เสียงอร่อยเสียงอร่อย
ไหนวะ
บอ บอลนั่นแหละไปยุมันเห็นไหม
เฮ้ย หาตัวหนึ่งใครที่ถือ อาร์ พี จี อะมีรถอิลฟิต
Contact contact
พี่เบลโทษทีว่ะฝ่ายแล้วจริงๆคุมตรงนี้กันด้วยนะ
ดาวครับ
ใครใครที่ยิงแล้วใครก็ได้ว่างไปหา อาร์ พี จี ให้หน่อย
Contact ครับคานอยู่นะครับหน้าบ้านเลย
อาร์ พีจีมาทำอะไร
ลูกปืน ยิงรถยิงรถรถมันไม่ใช่รถกระบะพี่มันเป็นรถอิลฟิตอะรถหุ้มเกราะ
ยิงล้อน่าจะอยู่นะ เจอแล้วหลังกำแพง ดาว มั้ง
Contact ครับ
เออ โอ้แล้วก็ squad มันนั่งขวางประตูด้วยนะอ๋อไม่ใช่นี่หว่าใครวะ
เขาเองแหละ
อ๋อโอเคเอาให้อภัย ตอนนี้ squad squad ไปทำ
รีโหลด
leader ไปทำ
เข้าบ้านดีกว่ากลัว
side mission ทิ้งระเบิด
เจอหนึ่งตัว
Leader เราไปอื่นแล้วเหรอ
ใช่ครับไปทิ้งระเบิดอยู่พี่
อ่า ไปทิ้งระเบิดอยู่ตอนนี้ ไม่ระบุพิกัดเป็นภารกิจลับ โอ้ยเหี้ยเหี้ยโดนยิงโดนยิงหนีหนีหนี
ผมยิงกระจกพี่
<laughs>
ใจเลย
ใจแป้วเลยสิ
กระจกมันไม่ยอมแตกอ่ะ
เออ เราวิ่งอยู่ข้างบน
โอเค
อ่าแตกแตกแตก
มันจะได้มองเห็น
แตกยัง
<laughs> แตกแล้วพี่
แตกแล้วแตกแล้วโอเค
<laughs>
เอาไปให้หมอเข้าไปก่อน
แตกเต็มหน้าเลยพี่
ไอ้ยะแล้วมาแล้วออกมาแล้ว ทางซ้ายคนวิ่งอยู่
เราต้องไปหา อาร์ พี จี อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางซ้ายมีคนวิ่งอยู่
ผม
ยังไงพี่ แอล เอ็ม จี เหรอ
อาร์ พี จี เอามาไว้ยิงรถอ่ะยึดของศัตรูมาโดยด่วน
ศพคนนี้ไม่มี
อาร์ พีจี
เกรนาเดีย
นี่นี่ไงตัวนี้ไง
นี่ใช่เลย
เดี๋ยวแบกให้ก็ได้หรือว่าไง
ใครจะยิงก็แบกเลย
จะให้เรียกฮอมาเลยไหม
ใครจะยิงแบกไปเลย
เฮ้ยทำไมมันเก็บ อาร์ พี จี ไม่ได้ ใครเก็บได้มาลองดูนะ เห็นแต่ปืนอ่ะไม่เห็น อาร์ พี จี อ่ะตอนเก็บ
เช็ค อาร์ พี จี สี่สิบสอง
โอเคมีลูกไหมพี่